ลุงเนเองก็ยืนยันแล้วว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเจ้าแบงค์เองจะไม่อยู่เล่นในไทยลีกอย่างแน่นอนนะครับแต่ด้วยเม็ดเงินลงทุนนะครับอาจจะไม่กล้าที่จะเปิดดีลกับเจ้ากันนั่นเองครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับผู้คุยสารการฟุตบอลไทยฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นนะครับไปเริ่มที่เบื้องหลังเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสามารถล้างแค้นแบงคอกยูไนเต็ดได้สำเร็จนะครับก็เอาชนะไปได้สองต่อศูนย์ก็ถือว่าบุรีรัมย์นะครับคว้าสามแชมป์ได้เป็นปีที่สองติดต่อกันนะครับขณะที่แบงคอกเองก็ยังตกเป็นพระรองเหมือนเดิมนะครับยังไร้ trophy เช่นเดิมนั่นเองนะครับซึ่งบุรีรัมย์โอ้โหต้องบอกเลยว่าในยุคการคุมทีมของมาซาทาดะอิชิอินี่น่าจะต้องบอกเลยว่าไร้เทียมทานสุดๆนะครับคุณผู้ชมครับทำได้ไงเนี่ยโอ้โหมารับงานปีครึ่งเองนะครับสามารถคว้าแชมป์ไปหก trophy แล้วนะครับตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยผมเชื่อเลยว่าอิชิอิเนี่ยอาจจะทำลายสถิติของอเลสเดอร์กาม่าแล้วก็โค้ชตั๊กนะครับที่เคยพาบุรีรัมย์คว้าแปดแชมป์แล้วก็เจ็ดแชมป์ตามลำดับนะครับก็รอดูเลยว่าอิชิอิเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะพังสถิติก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่พาทีมคว้าแชมป์ได้อีกแน่นอนนะครับสำหรับอิชิอิก็รอติดตามดูนะครับทีนี้หลังเกมเนี่ยมันมีประเด็นน่าสนใจอย่างมากเลยนะครับนอกจากเรื่องที่บุรีรัมย์คว้าสามแชมป์แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานั่นเองครับคุณผู้ชมครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวมาตลอดเลยว่าอาจจะได้ไปเล่นลีกยุโรปนะครับซึ่งเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเนี่ยไปฟังบทสัมภาษณ์ของลุงเนวินกันเองแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะว่าศุภณัฏฐ์เนี่ยจะได้ไปลุยลีกยุโรปจริงหรือไม่อย่างไรนะครับก็ลองไปดูคลิปนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะ
อนาคตของศุภณัฏฐ์เหมือนตาหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับ หลังจากนี้
ก็ ฤดูกาลหน้าแบงก์ก็คงไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ก็คงไม่ได้อยู่ที่บุรีรัมย์แล้วนะครับ ก็ ยังไม่พูดอะไรผมจะรอจนกว่า พรีเมียร์ลีกจะปิดฤดูกาลคืนนี้ นะครับพรีเมียร์ลีกจะปิดฤดูกาลคืนนี้ แล้ว ผมกับท็อปก็คงต้องมานั่งคุยกันว่าเราจะทำอะไรยังไงแบบไหนนะครับ เป้าหมายหลักก็คือ เอาเด็กไทยไปยุโรปให้ได้นะครับ อันนั้นคือความตั้งใจแล้วผมเชื่อว่า จะทำให้พัฒนาการ ของเขาดีขึ้นนะครับ แล้วก็ฟุตบอลไทยเนี่ย เด็กมันก็จะได้มีความหวัง แล้วเด็กมันก็จะได้ตั้งใจในการที่จะไป
ก็นั่นแหละครับลุงเนเองก็ยืนยันแล้วว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเจ้าแบงค์เองจะไม่อยู่เล่นในไทยลีกอย่างแน่นอนนะครับก็เตรียมที่จะผลักดันให้ไปเล่นลีกยุโรปให้ได้นะครับแต่ก็ต้องไปพูดคุยกับคุณต๊อบอายวัฒน์ประธานเลสเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นไปได้หรือไม่อะไรอย่างไรนะครับแต่ดูแนวโน้มแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่เจ้าแบงค์จะไปเล่นลีกยุโรปนะครับแต่มันก็มีข่าวร้ายก็คือเลสเตอร์เนี่ยตกชั้นกระเด็นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพในซีซั่นหน้านะครับก็รอดูกันอีกทีว่าจะมีการพูดคุยกันอย่างไรนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะไปต่อกันที่อีกประเด็นหนึ่งครับเรื่องของตลาดการซื้อขายไทยลีกกันหน่อยนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้เสนอข่าวเรื่องของเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับที่มีข่าวว่าทีมในไทยลีกเนี่ยสนใจนะครับซึ่งไม่ใช่บุรีรัมย์ด้วยนะครับแต่เป็นทีมหนึ่งที่ติดใน top four นะครับซึ่งหลายๆคนคอมเมนต์มาก็เดากันถูกนะครับผมไม่เฉลยแล้วกันนะฮะไปดูในคอมเมนต์เอาเองนะครับในคลิปที่แล้วนะฮะ ก็ปรากฏว่านะครับไม่ต้องลุ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับดีลนี้น่าจะไม่เกิดขึ้นจริงนะครับเพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้เปิดโต๊ะเจรจาอะไรกันนะครับอีกทั้งตามรายงานเนี่ยระบุว่าทีมปริศนาทีมนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะได้ตัวเจ้ากันมาเพื่อมาดึงเรื่องของการตลาดให้ทีมนะครับแต่ด้วยเม็ดเงินลงทุนนะครับอาจจะไม่กล้าที่จะเปิดดีลกับเจ้ากันนั่นเองครับก็ตอนนี้เองก็กำลังมุ่งหากลุ่มทุนมาร่วมลงทุนกับสโมสรด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงก็ไม่แน่ใจเรื่องของสภาพร่างกายของเจ้ากันด้วยที่จะฟิตมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเจ้าตัวอย่างที่เราทราบกันว่าเจ็บไปนานเลยนะครับห่างหายจากเกมไปเป็นปีเลยนั่นเองนะครับทำให้ทีมปริศนาทีมนั้นเนี่ยพับเงื่อนไขไปก็ต้องเดินหน้าหานักเตะใหม่ต่อไปนะฮะก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปในคลิปที่แล้วนั่นแหละฮะว่าดีลนี้มันยากจริงๆนะครับที่จะเกิดขึ้นนะฮะเป็นเพราะว่าดีลนี้ไม่ได้มีกระแสมาจากฝั่งของตัวนักเตะด้วยเลยนะครับก็ถือว่ามาไวจบไว <laughs> ไม่ต้องลุ้นอะไรกันต่อแล้วนะฮะว่ากันใหม่ในดีลถัดไปแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะก็รอติดตามดูนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ